ฮะอะไรนะ
มา
เห็นว่าเขาพิมพ์ว่าโอเคแล้วน่ะ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยไป Shadow Forest ทำไมอะ
ไป F อะไรโอเค ฮะ
F9 F9
F10 ไปเว้ย
หรอ
มาหน่อย
จะไปไหนอะ
ตอนเวลหนึ่งไม่มาไง
วีอะ มีตัว force user แล้วตกลง
ไปไหน Shadow Forest Pass เอาอะไร Master นะ
มาเตอร์เลย
เฮ้ยเดี๋ยวดิ master แล้วจะไหวเหรอ
ไว้
เวลหนึ่งกับเวลสามนะ
ไหวไหว
เราสองคนเมฟอยู่แล้ว บัว
เอออย่าตายละ เราจะไปรอที่แพรรี่ทาวน์นะจ๊ะ
เราไม่มีวันตาย
อ่ะ
ว้าวว้าวว้าวอย่าอย่า
เราจะไปรอที่แพรรี่ทาวน์
ตายหาไปซะ
อ่าอูลาลาลาเฮ้ยไม่ได้เปิดอันนี้ดีกว่า
เห็นแล้วบอกแล้ว เราระดับเมฟ
ตายไหม
ไม่ตาย
<laughs> แล้ว
นนท์จะดูถูกเกินไปแล้ว
อื้อหือเวลเท่าไหร่อ่ะอันปกติแล้วมันเวล10กว่าถึงจะเข้าได้ไม่ใช่เหรอ
เขากับอ้ำเนี่ยมี เขาเนี่ยมีระดับการเล่น Dragon Nest มากกว่า5 นาที
เฮ้ย map อะไรนะที่เข้าไป
เฮ้ยดรอป
ฮะ
map อะไรนะที่เข้าไปอ่ะ
โหอ้ำ
เอ้ยแมตช์แรกเลยเว้ย Shadow Forest ง่าย
เขาฟันอย่างเดียวเขาไม่ดูของเลย
อ๋อเงินเล่นไปเลยเราไม่ได้คิดมาก
เออทิ้งตัว
เรานึกว่าไอ้นี่
เตะ ฟันฟัน
นึกว่าไอ้ map ที่10 กว่าเข้าเห็นชื่อมันคุ้นๆนะจ๊ะ
ฟัน โอ้ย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  เฮ้ยอะไรอ่ะโดเฮ้ยเอเทรียม
ๆโอ้โหประตูสุรชาต่อไปด้วยยังมีไอ้นั่นอีก
เดี๋ยวโดก่อนโด
ปะ
ไม่เอาต้องโดก่อน เรื่องเงินเป็นเรื่องสำคัญนะเว้ย
จริงป่ะ
สำคัญ เชื่อสิว่าสำคัญ
เออเชื่อ
เฮ้ยเออ ภาษาเกาหลีจริงด้วย
ภาษาเกาหลีอะไรเวลาคุยอะ
เออวีบลองมาฟังดิ วิ่งมาใกล้ๆ
ไหนอะ
เอาฟัง ได้ยินคำว่าอันยองวะ
เออ เออเออ อันเนี้ยฮาเซล อ้าวมันยิงไกลอ่ะเออมาบวก เขาเป็นฝ่ายแทงเว้ยอือ อือ อืมอืมอืม
เฮ้ยบวกเข้าไปกลางวงแล้วก็
เฮ้ยเอเทียมเอเทียมเอเทียมโด
บีบอย
เออเดี๋ยวเราเป็น mage ให้นะฮะ
เอออ๋อจะคอยแบบดูแลฮะเป็นเมด ช่วยตบมุกหน่อยเดียว เงียบเลยนนท์
อืมไม่
นี่
ใส่หูกระต่ายถุย
สมัครใหม่เลยเหรอ
อ่ะเปล่า เป็นตัวเก่าเราเวล17
เอ้ยก็เยอะแล้ว
นนท์นี่เล่น Dragon Nest มาอย่างโชคโชน
ประมาณปีหน่อยหน่อย
เฮ้ยดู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 
เฮ้ยดรอป ทัน
เอ้ยไอ้อ้าวมันชื่ออะไรวะ
อ้ำได้อะไรอ่ะอ้ำได้อะไร
วัน shot one shot one kill
O
ไม่เขาหมายถึงว่าอ้ำได้อะไรเมื่อกี้
O N สาม
O ตัวใหญ่ N ตัวเล็ก
S H O T
เฮ้ยเดี๋ยวเราเจอกันดีกว่า
เออ O N สามอีกทีป่ะหรือ O N E
เมื่อกี้อ้ำได้อะไรอ่ะที่ drop อ่ะ
O N E เว้ย
O N E Q
แล้วรู้เหรอว่าตัวไหนตัวเล็กตัวใหญ่
เพิ่มไปแล้ว
อืมอืม มาอ้ำไปรับกันเลยเดี๋ยวเขาบูเอง
ไม่เจอเว้ยแสดงว่ามาผิดด้วย
คืออะไร
ผิด
เออ
ผิดอะไรไอเรา
แอดมาผิด
อืม
แอดมาผิด
เฮ้ย
แล้วทำไมเจอวะ
โดดหลบ
ใช่เหรอ
ต
อืม
ี เออทิ้งตัวตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัวเออ
ฮัด
โด ฮึจะเออ
โอเคปะ
ฮึจะ เมื่อกี้เก็บแล้วอ่ะปะ
เออ เออเขาเพิ่งรู้สึกว่ามีสัตว์เลี้ยงที่มัน drop ของให้อ่ะมันรู้สึกสบายมากเลยเว้ย
คืออะไร
มันจะมีตอนหนึ่งอ่ะที่มันจะมีสัตว์เลี้ยงที่มันจะ drop ของให้มันแจก
เหรอ ซึ่งตอนนี้ไม่มีแล้ว
อืม มันรู้สึก
ตีบอสตีบอส
รู้สึกรำคาญใช่ไหม
ตีบอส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 ให้หีบเปิดหีบก่อน
เฮ้ย
เออลองเดี๋ยวลอง
จบ
add บีม มันไม่บอกข้างในอยู่ในการหรือเปล่า
เยี่ยมได้
โอ้โห อะไรวะคนอุตส่าห์เปิดกล่องทำโดหน้าตาเฉยหน้าด้าน
เออ โอ
เออบิน
เออ นี่ไงมันช็อตเพิ่มไปแล้ว
อืม
เออแล้วก็บีมนภัทร EAMNATTAPAT
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเสียงอะไรตืดตืดขึ้นมาเหมือนสกาย อืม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  อืม
เฮ้ยบีมาช่วยยิงดิเขาเบื่อแล้ว
โอ้ยเสื้อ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 เก็บ
ใกล้จบยังเอ่ย
ใกล้ใกล้แล้ว
ไม่ลงกันนานจังครับ
ได้ละเจอบอสละเจอบอส
เดี๋ยวเขาตีลูกกระจอกให้
เฮ้ยมันลุมสกรรมบอสเลย
เออ เอาถ้าบอสตายพวกนี้ตายเหรอ
ไม่ตายเลย
เอ้า
แต่บอสมันน่ารำคาญ
เออ อัวอัว อะไรบอส บอสเบอร์เซิร์กนะเว้ย
เฮ้ย
อืม
เอ้ยโอ้กำลังจะ last shot
ลาช็อตจ้ะ
เอ้ย
โดโดอุ้ยอุ้ยตุ๊กตุ๊กตุ๊กโด
โหอะไรวะไม่เผลอกินน้ำอ่ะ
เหมือนเขาเมื่อกี้ที่เล่นกันนนท์อ่ะ
เฮ้ยทำไมคุยไม่ได้อย่าเพิ่งออกนะนึงขอคุยกันอ๋อมันต้องรอให้ค่ายจบก่อน
เขาตีลูกกระจอกอยู่ อืม อืม โหอ้ำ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 ทำอะไรอะเมื่อกี้ ไอ้นี่ตายยากอย่างทิ้งตัว
มัน regeneration อ่ะมันฮิวเลือดตัวเองได้เลย
อ๋อ เก็บได้ โด
เฮ้ย
โด
อย่าเพิ่งออกนะ
เออ
นอนรอเลยกำลังจะออกมาแล้ว กลับไปเมืองนะใช่
อืม
ต้องกลับไปเมือง
อืม
โหกล่องกาก
เขาได้กล่องเงิน
กลับมายังไง อ้าวอ๋อยังไม่ได้กลับกำลังงง
เปิดกล่อง
เออแต่มันขึ้นว่าบีมออฟไลน์
อ้าวเสร็จยัง เหรอ
อืม เกมรวนหรือเปล่าไม่รู้เกมกาก
อ่ะออกแล้วนะ
เออเอาเลย
กลับเมือง
เราอยู่บนหลังคานะ
แล้วไปทำอะไรบนหลังคา อ่ะไปไหนอ้ำ
วิเห็นแล้วลงมาแล้วเออลงมาแล้วลงมาแล้วอ้ามหยุดเดิน ใครเป็นหัวตีแล้วเนี่ย
เขา
บีม
บีมชวนเราหน่อย
ไหนอ่ะ
ชื่อ IRRI
อ๋อเห็นละ เชิญมาร์ตี้ เพิ่มเพื่อนกัน โน้นอยู่นิ่ง เพิ่มเพื่อน ทำไมเขาชวนกิวไม่ได้
อ๋อนายไม่ใช่หัวกิวอะหัวกิวเราตัว
อ่ะ เดี๋ยวเขาไปส่ง quest แป๊บ
ป้าทีนี้เราก็จะไม่มีอาชีพซ้ำกันแล้วนะฮะ
อย่าลืมว่า
เวล 5แล้ว
ถ้าอะไร ยิงง้างลูกธนูออกไปแล้วอย่าลืมว่าธนูนั่นไม่สามารถกลับมาได้
โอ้ยโอ้ยอะไรเต็มไปหมดเลย
บอกทำไมครับ
มัน NPC มันบอกเขาเลย
ใส่ ใส่
เฮ้ย
ก็
ใส่
ทำไมกลุ่มเรามี
ใส่ใส่
เวล17แล้วก็มีเวล10อีกคนนึง
ฮะตัดเอ้ยใครหัวตีอ่ะ
เฮ้ยบีมไป add มั่วมาคนนึงอ่ะบีม
ฮะจริงเหรอ
ไม่ไม่มันเข้ามาเองได้เว้ยมันเข้ามาเองได้
เอาเหรอ
อืมเออกด
อ้ามเขามีของของอาร์เชอร์เวล5อยู่อะเอาไหม
ก็ได้
ไหนอะ
เฮ้ยสนใจ Warrior เวล5ป่ะหรือว่ามีแล้ว
ไม่รู้อะเขาตอนนี้ของใน item เขามั่วหมดเลย
เออคาดว่าถ้าอันที่นนท์ให้ก็น่าจะนั่นแล้ว
อืม
อยากรู้จักตั้งแต่เริ่มทักอ้าวมาดิเดี๋ยว drop ของให้ อยู่ไหนอะ
บีมบีมกดโอดิ กดตัวโอ
อ่า
เออตรงเมนูปาร์ตี้คลิกที่ชื่อเราแล้วเปลี่ยนหัว
เฮ้ยเพิ่งเห็นว่ามี crossbow ด้วย นี่มันถือ crossbow
เปลี่ยนหัว
อืมโอเคเราจะได้ตัดอะไรที่มันไม่เกี่ยวทิ้งนะ
อ่า
เฮ้ยเขาถือธนูยาวเลยเหรอเท่ว่ะ
อ้ำมาเอาของเร็ว
ไม่เอาไม่เอามันให้ไม่ได้มันต้องส่งจดหมายไม่ต้องหรอก
อืม ป่ะ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยตัวนี้ไม่มีกังนำอ่ะเต้นเต้นนี่แล้วกัน
ไปไปเร็ว
ของก็เต็มตัวเลย
รอบีมอยู่นะ
ไม่มีกังนำไม่เต้นนะฮะเต้นตัวอื่นก็ได้วะ
เดินออกมาเลยบีม
รอด้วยดิ เชื่อ